โอเคครับก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้จะมารีวิวอองตวนกริซมันนะทุกคนกริซมันร่างนี้มาใน over 110จากกินแร็กนาร็อกนะ ก็มาตำแหน่ง CAM นะทุกคน พลังงาน 4 ดาวครึ่งท่า skill 4 ดาว ก็ค่อนข้างดีเลยสำหรับพลังงานกับท่า skill เนี่ย ถ้าอัพแต้ม skill เป็นการยิงจะสามารถยืน ST ได้นะทุกคนเป็นตำแหน่งรอง ก็กริซมันถนัดเป็นเท้าซ้ายนะ ส่วนสูง 176เซนติเมตรถือว่าเตี้ยมากนะ work rate ร่างนี้ให้มาสูงปานกลางนะ แล้วก็คุณสมบัติมียิงปั่นโค้ง เหนือชั้น ยิงไกล ยิงไซก้อย สำหรับอองตวนกริซมันในร่างนี้ค่าพลังให้มาถือว่าดูดีมากๆเลยนะทุกคน ก็ร่างนี้มาตำแหน่ง CAM เนาะ การเลี้ยงการส่งก็ถือว่าใช้ได้นะ การเลี้ยงเนี่ย 132นะทุกคน ความว่องไว 127 ปฏิกิริยา 132 สมดุล 128 นะ สำหรับการส่งก็100ขึ้นทุกอันนะทุกคน การส่งลูกไกล 120 ส่งใกล้ 119 ถือว่าให้มาเยอะนะสำหรับ CAM เนี่ย แล้วก็การจบสกอร์เนี่ย 131 นะทุกคน แล้วก็ไอ้พละกำลังในการยิง 128 การหาช่อง 131 ถือว่าให้มาค่อนข้างดีเลยแบบกริซมันเนี่ย เอาจริงแอบเสียดาย อยากให้มันมาตำแหน่ง ST มากกว่า โอเค เดี๋ยวเราก็จะไปดูในเกมกันดีกว่า ว่าจะเป็นยังไงสำหรับอองตวนกริซมันร่างเนี่ยทุกคนก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะถ้าผม1,500 sub ผมจะมาแจกของ โอเคมาทุกคนมา ในเกมแรกนะก็ทำไมเขา over 103อ่ะ แต่ทีมเขาดูดีกว่าเราเยอะเลย มา ก็น่าเขาน่าจะใส่ตัวสำรองนะ จริงๆ over เขาน่าจะประมาณ 113 114 ประมาณเนี้ย เอามาสโค จ่ายบนก่อน ได้ไหมเราถึงด้วยฮะ เน็ตเวท โมดิตไปที่กิดมัน กิดมัน กิดมัน โห ไม่ได้วะ กะจะใส่ก้อยสักหน่อย เห็นสโควิ่ง สโคปั่น พอสโคไงทุกคนแดนกลางแล้วอะ นี่ฮะ เน็ตเวทจ่ายมาสโค แล้วสโคบังบอลนะ แล้วก็ปั่นคมๆฮะ นี่ฮะเข้าเสาแรกไป บันนี่เสียนะ เอ็มบัปเป้โอ้โห หลังเขาลงมาแบบโคตรเร็วอะทุกคน หลังเขาลงมาแบบเร็วจัดอะ มาที่เกียว พยายามปิดมุม ยอม กูยอมเลย มุมม้วนมาอย่างนี้กูยอมเลย ยอมจริงนะทุกคนม้วนมาอย่างนี้ไป โมดิตมาที่เป้แล้วทะลุไหม เหมือนจะ ทะลุอ่ะ นี่ไงทุกคน ทะลุนะ กิดมันไม่ได้มีส่วนร่วมอะไรแต่เห็นได้ชัดเลยว่ากิดมันเนี่ยคือวิ่งขึ้นมาละวิ่งขึ้นมาซ้อนเป้ถ้าเป้ยิงไม่เข้าไอ้นี่กิดมันก็สามารถซ้ำได้ โมดิตลองจ่าย แล้วทะลุนะทะลุ โห ง้างมาจากโคราชแล้วตรงเนี้ยบทข้างในมีไอ้นี่น่าจะเปิดนะแล้วโอ้โห เฮ้ย หลังกูหายไปไหนหมด หลังไม่มีสักตัว ไป ได้อีกเปล่า หลังเขาจะรั่วอะไรขนาดนั้น แล้วตักมาเฮ้ยหลังกูหายไปไหนมูด เฮ้ยหลังผมมันไม่มีจริงนะทุกคน คิดมัน ไปเอาจานเอาแล้วจานไม่ฟาว ไปเน็ตเวท มาที่กิดมันคนดีคนเดิมไหลให้เป้ กิดมันคึง โอ้ดิคาเซฟเฉย ปั่น เฮ้ย มึงเหนียวจังวะดิเคีย กูใช้แผนอะไรวะทำไมมันไม่มีปีก มันเหมือนมันไม่มีปีกทุกคน เอา มึนพอกันนะ ฝั่งเราก็มึนฝั่งเขาก็มึน คิดมันแก้ได้ดี คิดมันนะ คิดมันส่งให้เป้ ไปไง เอ้ย ต้องชมคนจ่ายคนจ่ายก็ดีคนยิงก็ดีคนโหพลิกล็อกจัด3-2ขนาดโดนนำก่อนนะเนี่ย โอเคมาทุกคนมาตอนนี้เราก็อยู่ในเกมที่2นะทุกคนก็ เจอกับ over 104นะทีมค่อนข้างสวยเลยแต่ว่า over เขาน้อยไปหน่อย น่าจะเป็น full อาร์เซนอลนะทุกคน ดูจากรูปทีมคร่าวๆแล้วไปมัน เรากินมันเลี้ยงเองเลย เนี่ยเราเลี้ยงผ่าน แล้วนี่ ไฟก้อยไปฮะอองตวนกิดมัน โอ้ ปกติไม่ค่อยใช้นักเตะเท้าซ้ายไซก้อยนะแต่อันนี้เป็นครั้งแรกเลยเป็นครั้งแรกจริงๆอะที่ใช้นักเตะเท้าซ้ายไซก้อยเนี่ยแล้วอย่างสวยอะลูกนี้ อุเดกาดเป็นคนยิงฮะ แล้วเล่นสั้นมา โหชุลมุนจัด คืนมาที่โอลิเซ่ฮะ โอลิเซ่เจอกับซาลิบา speed หนี มันหนีไม่ได้หรอ มาที่กิดมันนะกิดมันโยกแล้วก็เปิดให้เน็ตเวท มา กิดมันนะแล้วใส่ก้อยอีกรอบเฮ้ย มันคมจังวะ โคตรคมทุกคนกิดมันเนี่ย โหตาแรกเป็นไอ้นี่เป็น false nine เป็นตัว assist ตาที่สองยิงไป2ประตูแล้วทุกคน ใส่ก้อยโคตรคมอ่ะ ดิดไปเน็ตเวท กิดมันตักมาโปลิเซ่ได้ แล้วเอากิดมัน ขอปั่นหน่อยโหฉลับ น่าจะทีมเขาหรือทีมเราอ๋อทีมเขา ไป เรากะปั้นเต็มที่เลยส่งให้กิดมัน เนี่ย แล้วดีแคนไลท์มา เนี่ยโมดิตดักได้ ไปเนี่ยไป แล้วกิดมัน วางให้เป้ น้ำหนักโอ้โห เป้มันช้าทุกคน มันช้าอะไรของมันก็ไม่รู้อะ ฮาแวตนะซาก้ามันแล้วไม่ออกอะอยู่ริมเส้น มาโอดิกาด แล้วปล่อยฮะให้รามิเรส แคมเบลฮะแล้วโอ้โหดิแค่ไร โดนดิ จอแบบนี้ก็ต้องโดนนะ ไป สั่งให้ไอ้ปัปปี้หาช่องแล้วกิดมันลองวาง น้ำหนักเกินไปหน่อยอะกิดมัน ไป เนี่ยโหโคตรสวย กิดมัน นะม้วนแล้วปั่นโหติดว่ะ แล้วไปที่ดีเคอาโยนยาวมาให้เน็ตเวท กิดมัน นะมาที่เป้ มา กิดมัน น่ะ นี่นะทุกคนอองตวนกิดมันแฮตทริก แล้วคือทุกคนรู้ป่ะมันแฮตทริกโดยการไซก้อยทั้งหมด3ครั้งอ่ะ เนี่ยเรียนเชงแล้วก็ไซไปเลย โอ้ไซคมจริงตัวเนี้ย เอาจริงคืออันนี้ไม่มีเม็ดนะโคตรคมอ่ะ อันนี้ขนาดไม่มีเม็ดยังคมขนาดนี้ถ้ามีเม็ดจะคมขนาดไหน ผมว่าตัวนี้ผมจะเล่นนะผมจะไม่ย่อย ตอนแรกว่าจะย่อยนะทุกคนแต่พอลองแล้วมันติดใจ โอเคครับผมก็จบไปแล้วนะครับสำหรับคลิปการรีวิวอองตวนกริซมันร่างนี้ผมให้ 9.5 เต็ม 10 ที่หักไปก็คือเรื่องอันนี้ทุกคน คือไอเรื่อง work rate มันเนี่ยเรื่องการยืนตำแหน่งของมันที่แบบมันค่อนข้างแปลกๆคือแบบกริซมันเป็น CM ใช่ปะล่ะมันขึ้นสุดลงสุดบางทีมันก็ไอ้นี่เติมเกมรุกไม่ทันบางทีก็เติมเกมรับไม่ทันนะ แล้วก็พลังงาน4ดาวครึ่งอันนี้ผมมองว่าให้เอาน้อยไปหน่อยอาจจะให้มา5ดาวเนี่ยโอเคเลย ก็ เปิดบอลเท้าซ้ายแม่นมากทุกคนจะยิงเท้าซ้ายหรือว่าเปิดบอลเท้าซ้ายก็ได้อะแม่นมากคมมาก ก็สำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะฝากกดไลค์กดติดตามแมนด้วยเจอกันคลิปหน้า